หวัดเชียงรายครับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เปิดศูนย์รังสีรักษาและมะเร็งครบวงจรอย่างเป็นทางการครับพร้อมบริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อำเภอเมืองเชียงรายนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวต้อนรับพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่1และคณะสมาชิกวุฒิสภาในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์รังสีรักษาและมะเร็งครบวงจรโดยมีดร.นายแพทย์สราวุธบุญสุขผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตตรวจสุขภาพที่1ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เจ้าหน้าที่และผู้บริจาคสมทบทุนสร้างศูนย์รังสีรักษาและมะเร็งครบวงจรเข้าร่วมพิธี
โดยจากข้อมูล 3 ปีที่ผ่านมาผู้ป่วยมะเร็งของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาจะมีประมาณ 2,400 รายต่อปีค่ะ โดยมีผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องรับการรักษาด้วยการฉายรังสีประมาณ 1,200 รายต่อปี โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์สามารถให้การรักษาโรคมะเร็งด้วยการผ่าตัดและการให้ยาเคมีบำบัดแต่ยังขาดการรักษาด้วยรังสีรักษาซึ่งเป็นการรักษาที่สามารถลดการกลับมาเป็นซ้ำของโรคมะเร็งและบรรเทาอาการของโรคในระยะแพร่กระจายได้โดยผู้ป่วยที่ต้องรับการรักษาด้วยรังสีรักษาต้องเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลมะเร็งลำปางประมาณ 900 รายต่อปี ผู้ป่วยหยุดการรักษาประมาณ 300 รายเพราะเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากซึ่งการจัดตั้งศูนย์รังสีรักษาและมะเร็งครบวงจรที่อาคารรังสีรักษาแห่งนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการที่จำเป็นได้อย่างครบถ้วนและสะดวกลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางสามารถรับการรักษาได้ตามแผนการรักษาส่งผลให้มีโอกาสหายจากโรคมะเร็งได้มากขึ้นค่ะ
จากนี้ไปพี่น้องจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็จัง